สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เหมือนมีมือถือหนึ่งเครื่องที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้จะปิดมือถือปิดเน็ตปิดคอมไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม หรือว่ากลัวเปลืองค่าเน็ต ยู จี Phone สามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นถึง หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบ สาม เท่าเลยตัว เอ็ม วี ไอ พี จะแพงนิดหน่อย แต่ใช้ดีกว่าและสบายกว่าแน่นอน ใครสนใจที่อยากจะดาวน์โหลด ยู จี Phone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปของผมได้เลย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ผมขอแนะนำนี่เลย ร้านเจ๊น้ำการค้า เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน มีแพ็กเกจหลากหลายให้เพื่อนๆเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ รับรองว่าเติมถูกแน่นอน มีช่องทางการติดต่อที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าทาง ไลน์ แอดเลยก็ได้ เพื่อนๆสามารถทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เลย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากเติมเกมมือถือต้องร้านเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น เอาละครับผมครับตอนนี้คุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่ในเกม LaTale นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ในยุค เก้าสิบ นะก็เป็นเกมที่สนุกนะตอนที่ผมเล่นสมัยก่อนนะเมื่อแบบประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะผมก็ได้มีการเล่นอยู่ แต่ว่าเกมนี้เหมือนจะเป็นเกมหลังๆนะมันจะมีอ่า Maple Story แล้วก็ Ghost Online แล้วเกมนี้เหมือนจะเป็นเกมที่มาหลังๆ แต่ก็สนุกเหมือนกัน เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกเหมือนกันเป็นเกมแนว สอง ดี นะครับผมคล้ายๆ Maple คล้ายๆ Ghost Online นั่นแหละแล้วก็เกมนี้ก็มีระบบตลาดกลางนะซึ่งตอนนี้กำลังเปิดให้ทดสอบอยู่เป็น Alpha Test นะครับผมเราเข้ามาเล่นทดสอบไปแหละเดี๋ยวพอมันปิดแล้วเปิดมาใหม่อ่ะมันก็น่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็น่าจะรีทุกอย่างแหละเพราะว่ามันเป็นแค่ test เฉยๆเนาะมันไม่ใช่ closed beta หรืออะไรทั้งสิ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูระบบในเกมคร่าวๆกันตอนนี้อาชีพเนี่ยมันจะมีให้เลือกเล่นอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพาไปดูอาชีพก่อนแล้วกันนะอ่ะพอเราเข้ามาก็สร้างตัวละครเข้าไปก่อนครับผมนี่อ่ะเดี๋ยวสร้างตัวละครให้ดูว่ามีกี่อาชีพอาชีพตอนนี้มีอยู่สี่อาชีพนะครับผมนี่มีนักรบนะครับนักรบจะใช้ดาบแล้วก็หอกนะครับผมมีอาวุธสองอย่างนะครับผมแล้วก็ผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์นี่ใช้หลายอย่างเลยมีโล่ดาบผมเข้าใจว่าน่าจะใช้โล่กับดาบไม่งั้นก็เป็นโล่กับกระบองหรือไม่ก็อ่ากรงเล็บอย่างเงี้ยครับผมผู้พิทักษ์อืมแล้วก็จะมีนักเวทนักเวทก็จะมีอาวุธเป็นอะไรเนี่ยเป็นฟองสบู่กับไม้เท้าประมาณนั้นแหละก็ใช้เวทในการโจมตี Ranger อาชีพที่ผมเล่นอยู่มีปืนมีอ่าไม่ใช่ปืนเนี่ยเออมีหน้าไม้มีธนูแล้วก็มี เอ่อมีด ตัวมีดเนี่ยเหมือนจะใช้ในช่วงแรกเท่านั้นนะ แต่ว่าพอพออัพคลาสสองตอนเลเวลหกสิบเนี่ยมันจะเปลี่ยนไม่ธนูก็หน้าไม้ อืม แต่อาชีพอื่นๆไม่รู้เพราะว่าผมเล่นอยู่แค่อันเดียว ผมเล่นอยู่แค่ Ranger นะอืม ผมลองเล่นแค่ Ranger นะครับผมก็จะมีให้เลือกเล่นอาชีพตามนี้นี่ก็ลองมาดูก็ได้ มันดูไม่ยากหรอก อันนี้ก็หอกเนี่ยเห็นไหมหอกกับดาบหอกกับดาบใหญ่ดาบใหญ่เท่มากนะดาบใหญ่เท่มากอาชีพนี้ผมเห็นคนอื่นเล่นแล้ว ผู้พิทักษ์อันนี้ผู้พิทักษ์ยังไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่ เอ่อ สายก็จะมีตอนอัพคลาสก็จะมีแยกออกมาสองสายเหรออืมนักเวท ก็แยกมาสองสาย มีนักมายากลแล้วก็มือกีตาร์อ๋อ ส่วน Ranger ก็จะมีนักแม่นปืนกับทหารเสืออืมโอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่า ตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นระบบอ่าเน้นไปในทาง auto แล้วก็ปล่อย bot ในการเขาเรียกว่าอะไร ปล่อย bot ตี monster นะครับผมให้ level up ขึ้นมาเรื่อยๆได้ ก็จะมีภารกิจรายวันค่าภารกิจรายวันให้เราทำแล้วก็ค่า Active ตรงนี้เขาก็จะมีบอกว่าเราทำอะไรแต่ละอย่างจะได้ค่า Active เท่าไหร่ พอได้ค่า Active แล้วเนี่ยก็จะมารับรางวัลพวกนี้ได้ ก็คือเหมือนเป็นอะไรที่เราต้องมาทำในแต่ละวันแหละ มาทำเพื่อที่จะได้รับค่า Active แล้วก็ได้รับของฟรีพวกนี้อืมคือต้องมาทำนะแล้วซื้อบัตรรายเดือนได้ค่า Active สองเท่าเหรอบัตร Battle Pass อ๋อ ก็วิธีการเก็บเลเวลมันจะมีดันให้เราเนี่ยเข้าไปเก็บเลเวล ดันตัวนี้เนี่ยถ้าลงไปเนี่ยเนี่ยเลเวลเราจะขึ้นเร็วมาก หรือถ้าเราเก็บอยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเราจะได้แบบ อี เอ็กซ์ พี ตัวละ สี่พันเนี่ยตัวละ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันเจ็ดร้อย อะไรเงี้ย มันก็ขึ้นมานิดนึงน่ะนิดนิดหน่อยๆเออนี่ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าถ้าเราเข้าดันเนี่ยเลเวลจะจะพุ่งพุ่งพรวดเลยอ่ะเดี๋ยวลองเข้าดันให้ดูนะ ดันมันจะจำกัดในการเข้านะ คือมันจะมีเวลาจำกัดอยู่ในการเข้าดัน แล้วก็การเข้ามาในดันเราสามารถซื้อ buff พวกนี้ได้ ผมก็ซื้อไปเลย buff นี่ซื้อซื้อไปเลย ซื้อหมดเลย buff นี่ผมซื้อ buff หมดเลย อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วผมก็จะเวลอยู่นี้ยาวๆไปเลยนะผมเวลอยู่นี้ยาวๆไปเลย แล้วก็การอ่าอัปเกรดอาวุธ อัปเกรดชุดพวกนี้ก็จะมีระบบในการตีบวกเหมือนกันอ่าเดี๋ยวผม เปิดให้ดูนี่การอัปเกรดชุดอาวุธก็จะมีการเสริมแกร่ง เสริมแกร่งที่เป็นการตีบวกตอนนี้ปืนผมเนี่ยบวกสิบอยู่เห็นไหมถ้าบวกขั้นต่อไปมันก็จะ เอช พี ขึ้น เอช พี เพิ่มขึ้นโจมตีเพิ่มขึ้นตามนี้เห็นปะ ก็จะมีการตีบวก วัตถุดิบที่ใช้ในการตีบวกก็เป็นหินแร่ทอง แล้วถ้าบวกสิบขึ้นไปก็จะใช้ คริสตัลแดงผสมไปด้วยนะครับผมอ่าเห็นปะ การบวกนี่เห็นปะใช้หินแร่ทอง แล้วก็มีการฝังอัญมณีใน item คล้ายๆเหมือนการใส่ option ใน item ของโยกังอืมสามารถใส่ฝังได้สี่อัญมณีนะครับผมอ่ะเห็นไหม ฝังได้สี่อัญมณี แต่ว่าอัญมณีเนี่ยหาจากไหนไม่รู้ว่ะ ผมได้มาก้อนหนึ่งเนี่ยไม่รู้ได้มาไง แล้วก็มีดัดแปลง ดัดแปลงก็จะใช้ตัวนี้คริสตัลสีม่วงนะครับผม ดัดแปลงก็จะเป็นการตีบวกเหมือนกันนะผมก็จะเป็นบวกสี่บวกห้าแต่เป็นตีบวกแบบดัดแปลง เออคือคือแยกเป็นสองคำมาแหละคำว่าดัดแปลงกับคำว่าเสริมแกร่ง แต่สุดท้ายแล้วก็คือการตีบวกเหมือนกัน นะครับผม เห็นปะเขาก็จะมีบอกว่าบวกสี่ไปห้าเนี่ยก็จะเพิ่มเท่านี้เท่านี้นะ เออ เห็นไหมก็จะมีเพิ่มประมาณนี้คือระบบตีบวกในชุด เอ้ย ในชุดอะไร ชุดอาวุธในเกมนะครับผม สวมใส่ ถ้าเราเปลี่ยนชุดหรืออาวุธเนี่ย การตีบวกก็จะย้ายไปด้วยนะครับผม เออ เกมนี้มัน อ่า มันค่อนข้างที่จะดีนะ สมมติว่าเราเปลี่ยนหมวกเห็นไหม หมวกผมก็ยังกลายเป็นบวกห้าอยู่ทั้งที่ผมเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อกี้ แล้วก็มีระบบตลาดกลาง สามารถให้เราเนี่ยซื้อขายกันในตลาดกลางได้ด้วย แต่ผมคาดว่าตลาดกลางในเกมนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะได้ใช้กันเท่าไหร่ น่าจะเป็นตลาดกลางเหมือนพวกมิว Ascension มิวดาบแห่งโลหิตอะไรประมาณนี้ ตลาดกลางใช้เหรียญสายรุ้งตัวนี้ในการซื้อขายได้นะครับผม หรือไม่ก็จะเป็นเหรียญตัวนี้ตั๋วแต้มพวกนี้สามารถซื้อขายได้เห็นไหม ก็จะมีประมูลสายรุ้ง อันนี้ก็ใช้สายรุ้ง อันนี้ประมูลตั๋วแต้ม ประมูลเหรียญตระกูล ประมูลตระกูลเนี่ยก็จะใช้ ก็ใช้ตั๋วแต้มเหมือนกัน นี่ ประมูลอะไรเนี่ย ช่องประมูลของฉัน ตอนนี้เลเวลผมเกินสิทธิ์ในการเข้าดันนั่นแหละ ผมต้องเปลี่ยน dungeon ผมต้องไป dungeon level แปดสิบ อ่ะมันย้ายมาแล้ว มันย้ายมาให้ผมแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตลาดกันต่อนะ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลย ระบบประมูลนะฮะ นี่ก็จะมีการประมูลของเวลาเรา drop ของอะไรได้มา เราสามารถเอามาลงประมูลได้ เดี๋ยวผมจะประมูลให้ดู นี่ผมก็มีของสีทองอยู่ปุ๊บ อ่า ประมูลห้า อ่า สี อ่า สวมใส่ไอ้ได้อันมาใหม่ อันมาใหม่ว่ะ ของวางปุ๊บ เห็นปะ นี่ วางแข่งประมูลเนี่ยมันใช้เวลาสองชั่วโมงนะผม หลังจากหมดสองชั่วโมง มันก็จะคืนเรามา ถ้าไม่มีใครมาประมูลนะ แล้วก็ การอัปเกรดของเนี่ย เราสามารถเอาของที่มีอยู่แล้วเนี่ย มาอัปเกรดให้มันเป็นขั้นที่สูงขึ้นได้ อ่า มันชื่อว่าระบบจิ๊กจิ๊กซอว์นะครับผม ระบบจิ๊กซอว์เนี่ย มันจะเป็นการเปิดช่องจิ๊กซอว์ตรงนี้ นี่นี่เปิดใช้งาน อ่า อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเปิดมาแล้วสามช่อง แต่ละช่องก็จะบวกของตอนนี้ ถ้าเราต้องการเปิดช่องต่อไป เราก็ต้องเอาของสวมใส่ของเราเนี่ยมาใส่เข้าไป นี่ อันนี้มันเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เราก็สามารถใช้สายรุ้งได้เพื่อที่จะให้มันกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ปุ๊บเนี่ยมันก็จะบวกช่องต่อไป มันก็จะบวกช่องต่อไปให้เรา เหมือนมิวไหม คล้ายๆมิวเลยไหม เอาของซ้ำอ่ะ เพื่อที่จะมาอัปเกรดให้มันอ่ะ เออ เหมือนมิวเลย แต่ถ้าของอันไหนที่ไม่มีจิ๊กซอว์เนี่ย มันก็จะไม่สามารถเปิดฟังก์ชันจิ๊กซอว์ได้ นะฮะ เราต้องไปหาของใส่ที่มีจิ๊กซอว์ขึ้นมาเห็นไหม อันไหนมีจิ๊กซอว์เนี่ยมันก็จะเปิดได้ นี่ แต่ว่าก็ต้องเปิดได้ตาม อ่า ตามเกรดของอุปกรณ์ อย่างเช่นอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะเปิดได้หลายเกรด เอาง่ายๆก็คือยิ่ง ยิ่งของที่มีเกรดสูงก็สามารถเปิดช่องได้เยอะขึ้นนั่นแหละ นี่ เห็นไหม อย่างอันนี้เป็นสีทองก็จะเปิดได้แค่หกช่อง อันนี้น่าจะเปิดได้ครบเลย เก้าช่องนะครับผม นี่ อันนี้เปิดอีกไหมเนี่ย อ่า ไม่ ไม่ ไม่ได้ เราสามารถเอาสายรุ้งเปิดช่องให้มัน ฟึบ อ่า แบบนี้ เห็นไหม ใช้ สี่พัน อู้ เยอะอยู่เหมือนกันนะ เปิดช่อง ฟึบ อ่า เห็นไหม บวก เอช พี อันเนี้ยอย่างอย่างพวกเนี้ยก็เปิดต่อไม่ได้แล้วเปิดได้แค่ช่องเดียวถ้าสีม่วง ต้องเป็นสีทองขึ้นไปถึงจะเปิดได้หลายๆช่อง แล้วเราพอเราเปิดหลายๆช่องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้แต้มฟังก์ชันมาด้วยเนี่ยก็มาอัพตรงนี้ได้แล้วก็มีฟังก์ชันการสืบทอดเหมือนถ้าเราได้ของที่ดีกว่ามาแล้วเราต้องการย้ายฟังก์ชันอ่ะตัวจิ๊กซอว์เนี่ยมันจะไม่ย้ายไปตามนะถ้าเราได้ของที่ดีกว่ามาเราต้องเอามาย้ายฟังก์ชันจิ๊กซอว์ไปนะครับผมถ้าเราสวมใส่อันใหม่ปุ๊บเนี่ย มันก็ต้องมาเปิดจิ๊กซอว์ใหม่เริ่มต้นใหม่นึกออกไหมเออเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเอามาย้ายฟังก์ชันนะผมแล้วก็มีระบบอะไรอีกระบบตื่นรู้ระบบตื่นรู้ก็จะเป็นการอัปเกรดคลาสของเราเนี่ยตอนนี้ผมเป็นมือไรเฟิล แล้วก็มาทำ quest ตามนี้ นี่ quest ตามที่เขาบอกเนี่ยเห็นไหมตัวละครถึงเลเวลยี่สิบนู่นนั่นนี่ก็มาทำทำทำแล้วเราก็จะตื่นรู้ได้เราก็จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆในสายอาชีพของเรานะฮะพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นมีระบบ skill อ่าระบบ skill ก็ไม่ได้อะไรมากครับผมสำหรับใครที่กลัวว่าจะเล่นไม่เป็นอัพไม่เป็นก็นี่เลยแนะนำกดแนะนำแล้วก็กดยืนยันเขาอัพให้เลยง่ายๆครับผม นี่อย่างผมเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันควรจะต้องอัพ skill อะไรเนี่ยผมก็กดเข้ามาแล้วก็กดแนะนำไปอ่ะปืนคู่เนี่ยกดแนะนำไปเลย ฟึบเนี่ยเขาก็อัพให้เราเลยเห็นป่ะเขาก็เลือกอัพอันที่ จำเป็นน่ะที่จะที่จะใช้งานน่ะอัพให้เรา นี่เห็นไหม หมดหรือยังเนี่ยเอ้ยทำไมมันยังเป็นไอ้นี่อยู่อ่ะ อ่ะแนะนำ โอเคอัพให้แล้วง่ายๆครับผมแล้วก็ มันก็จะเอาติดตั้ง skill ให้เราอัตโนมัติถ้าเราเปลี่ยนอาวุธในตอนแรกที่เรายังไม่อัพคลาสอ่ะ ถ้าเรา drop อาวุธได้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนอาวุธใช้ไปเรื่อยๆถูกใจอันไหนค่อยใช้อันนั้นในช่วงที่เรายังไม่เลเวลหกสิบเราสามารถเปลี่ยนอาวุธไปได้เรื่อยๆเลยนะผม เราเลือกสายอะไรมาถ้ามันเล่นอาวุธไหนได้เราก็สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆและ skill มันก็จะเปลี่ยนตามอาวุธด้วยเราสามารถเลือกเล่นตอนนั้นแหละก่อนที่เราจะตัดสินใจเพื่อที่อัพคลาส ตอนอัพคลาสแล้วเนี่ยมันจะมีแค่ skill ที่เราเลือกคลาสนั้นอย่างเดียวอย่างผมเล่นปืนตอนนี้เนี่ยก็จะมีแค่ skill ปืนก่อนหน้านี้ที่ผม ยังไม่อัพคลาสผมสามารถเปลี่ยนเป็นดาบเปลี่ยนเป็นปืนหรือว่าเปลี่ยนเป็นธนูได้มันจะมี skill ให้เราลองเล่นทั้งหมดเลยเออค่อนข้างที่จะดีนะทำให้เราเนี่ยตัดสินใจก่อนที่เราจะเปลี่ยนคลาสนะครับผม มีระบบสัตว์เลี้ยงนะครับผมระบบสัตว์เลี้ยงสามารถเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาทำงานได้อ่าเหมือน Ghost ไหมเหมือน Ghost ไหมที่เอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาปล่อยให้ทำงานอ่าอะไรนะให้ให้ทำมีหมดแล้วหรองานเนี่ย งานอ่ะให้มันทำงานตัวนี้ แล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงไป แล้วก็กดนำส่งปุ๊บเดี๋ยวมันก็ไม่ทำงานเองครบเวลาตามที่กำหนดเราก็จะมากดรับของก็ได้ของตามนี้เลยนะผมมีอัพเลวงเลเวลสัตว์เลี้ยงนะฮะเลื่อนขั้นสัตว์เลี้ยงได้ด้วย จากไข่ติดปีกก็จะกลายเป็นไข่ติดปีกบวกสอง <laughs> มีการตื่นรู้นะฮะตื่นรู้ <laughs> ไม่รู้จะตื่นรู้ทำไม หรือถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเล่นอะไรดีเราจะทำอะไรดีเรากดที่ตรงนี้เลยง่ายๆวิธีเล่นปึ๊บเขาจะบอกว่าวันนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยเขาจะขึ้นมาบอกให้เราหมดเลยว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างประสบการณ์แผนที่อ่ะก็คือแผนที่ dungeon เก็บเลเวลนั่นแหละนี่เราสามารถเข้ามาได้เลย เมื่อกี้ผมลงไปแล้วหรือว่าบุคคลธรรมดาแก่นสารอันนี้ก็จะเป็นตีบอสแหละเนี่ยไปตีบอสตีบอสก็จะได้ของที่ drop พวกนี้อ่ะลองไปตีให้ดูแล้วกันเลเวลแปดสิบ ปึ๊บเอ้ยเลเวลแปดสิบผมใส่อาวุธใส่แหวนใหม่ได้ผมซื้อแหวนตัวใหม่มานี่ผมใส่แหวนตัวนี้เลยอุ้ยดีดีกว่าป่ะดีดิบวกบวกเจ็ดหมื่นน่ะใส่เข้าไปเลยนี่ค่าพลังเพิ่มขึ้นเป็นเพิ่มขึ้นแปดหมื่นเลยนะอ่ะเดี๋ยวฆ่าบอสฆ่าบอสเหมือนเวลาจะหมดว่ะเราน่าจะฆ่าไม่ตายว่ะ เออพอฆ่าไม่ตายแล้วเวลาหมดมันก็จะกลายเป็นระดับ เอส เอส เมื่อกี้มี S สามอันนะฮะเนี่ยอุ้ยเราตายว่ะโอ้ เราสู้บอสตัวเมื่อกี้ไม่ได้ครับผมเราต้องไปอัพอัพของแล้วก่อนนะเราต้องไปหาอัพของแล้วก่อนให้ให้เก่งขึ้นเดี๋ยวค่อยไปฆ่ามันอีกทีนึง หรือถ้าเราสู้มันไม่ได้เราก็สู้ตัวที่มันอ่อนลงกว่านี้เพื่อที่จะหาของอ่ะเราลองไปสู้ตัวนี้ไหมตัวนี้ผมว่าน่าจะสู้ได้แหละเราเลเวลห่างมันมาเยอะแล้วได้ S สามตัวไปเลยเอาของดีๆเห็นไหมมันจะมี drop ของดีๆให้เราเนี่ยถ้าเราเอามาแล้วเราไม่ได้ใช้เราไปตั้งขายได้นะผมตั้งประมูลได้ เรียบร้อยตายนี่เห็นไหมพอเราได้ของที่ดีกว่าเนี่ยเขาจะถามว่าจะเก็บไว้เองไหมหรือว่าจะเอาไปประมูลเลย ก็เก็บไว้ก่อนเก็บไว้อุ๊ยอันนี้ไม่ใช่ของอาชีพเราเราเอาไปเอาไปประมูลครับผมไม่ใช่ของอาชีพเรา วางจำหน่าย ฟึบอ่า เดี๋ยวมีคนมาประมูลก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วประมูลไม่ค่อยออกว่ะเออ เนี่ยอย่างอันเนี้ยก็ไม่ใช่ของอาชีพเราอ่ะประมูลไป วางจำหน่ายไป อืมไม่รู้จะออกหรือไม่ออกนะ แล้วก็มีเปิดแก่นสารเปิดแก่นสารน่าจะเป็นการสู้กับบอสนะทำไมเปิดแก่นสารไม่รู้ว่ะ ลองฆ่าตัวนี้ไหมอุ้ยอีกอีกหนึ่งนาทีอ๋อไอ้บอสพวกนี้จะมีคนอื่นมาตีได้ด้วยนะผมบอสพวกเนี้ยจะมีเวลาเกิดเห็นไหมฆ่าครั้งที่แล้วก็จะมีชื่อขึ้นว่าใครฆ่ามันได้ในครั้งที่แล้วนะผมมีสัตว์ประหลาดคฤหาสน์เนี่ยก็อันนี้จะเป็นการลง dungeon เพื่อที่จะไปชั้นสูงๆไปเรื่อยๆนะผม ก็ลองมาเล่นกันดูผมว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินนะไม่ได้ใช้เวลาเล่นเยอะขนาดนั้นแล้วก็ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าถ้าเติมอ่ะมันจะเก่งได้จากอะไรเพราะว่าผมลองเล่นฟรีดูก็ยังเล่นไปได้เรื่อยๆนะผมหาของมาองมาอัพอะไรเงี้ยก็ถ้าเติมมันเดี๋ยวดูนะมันจะมีแพ็กเกจอะไรเนี่ยแพ็กเกจอย่างเงี้ย ถ้าเติมเนี่ย เอาเอาเนี่ยผมไม่ต้องเติมแต่ผมได้เฉยเลยว่ะ เป็นชุดแฟชั่นเหรอ เอ้า เอ้า เดี๋ยวนะยังไม่เติมเลยนะเมื่อกี้ถ้าเติมเขาเหมือนเขาจะบอกว่าให้เติมสิบเก้าบาทนะ ก็จะมีมีโปรโมชั่นในช่วงนี้ด้วยโค้ด beta คืนยอดนะครับผมถ้าเราเติมเงินเนี่ยเขาก็จะคืนยอดของเราในตอนที่ Open Beta นะครับผม อืมลองมาเล่นกันดูเป็นเกมที่สไตล์อ่าน่ารักนะครับผมแล้วก็เล่นง่ายเข้าใจง่ายไม่ได้อะไรมากมายแล้วจำเป็นจะต้องเติมไหมถ้าเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเราสนุกเราก็ค่อยเติมก็ได้แต่ถ้าเล่นแล้วรู้สึกว่าอืม มันมันยังไม่สุดพอเลย เรายังไม่อินพอก็ไม่ต้องเติมก็ได้ครับผมเอาจริงๆเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่สนุกสนุกนะเป็นเกมยุค เก้าสิบ เหมือนกัน เคยเปิดมาแล้วแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าในเวอร์ชันเนี้ยมาเปิดเป็นภาษาไทยเดี๋ยวมาดูอันดับในเกมกันว่าเขาไปถึงไหนกันแล้ว เห็นไหมเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบหกเนี่ยเราเราส่องของเขาได้ไหมเนี่ยดำเนินการบ่อยเกินไปอะไรเพิ่งคลิกทีเดียวเอง นักรบของผมคือ Ranger Ranger เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบส่องของไม่ได้ด้วย กดแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมไม่ติดอันดับเลยเลเวลแปดสิบสอง ชุดมันเหมือนกันหมดเลย <laughs> อืมสไตล์จะเป็นประมาณนี้แหละสไตล์ ระบบส่วนใหญ่เป็น auto เล่นง่าย ไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่เป็น แล้วก็มีสอนมีอะไรให้เราเข้าใจง่ายนะครับผมประมาณนี้สำหรับรีวิวสั้นๆ ระบบเบื้องต้นของเกมนี้สำหรับใครอยากลองเล่นก็โหลดมาลองเล่นได้ตอนนี้เป็น Alpha Test อยู่นะครับผมพิมพ์ชื่อเกมใน Play Store ได้เลยแล้วโหลดมาแล้วเล่นได้เลย ไม่ต้องไปลงทะบงทะเบียนอะไรมากมายโอเคเกมวันนี้ก็มารีวิวแนะนำคร่าวๆให้คุณผู้ชมดูแค่นี้แหละวันนี้ไปละบ๊ายบาย